ตื่นเถอะชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง <laughs> นี่มึงนับถือกูไหมเนี่ย
แต่นับถือไม่นับถือจะมาส่งให้แดกน้ำไหนแบงค์
ไอ้เหี้ยเอาสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อื้ม
ย
ต้นคลิปก็กาขลากันแล้วไอ้โอเค
เป็นไงฉีดยาเป็นไงบ้างกระชุ่มกระชวยไหม
ก็ป่วยเดี๋ยวถามเลย
สวัสดีครับแฟนบอลทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ
ครับ ตอนรับเข้าสู่อัพทูกู
อ่า ครับผมอยู่ดูบอลอ่า
ครับ บอลไทยวันอาทิตย์นี้นะเตะอีกสี่คู่
ครับผม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปยาว
อ่ะเริ่มเลยดีกว่า
ไม่จะไปนอนแล้ว
<laughs> มา
เออก็เป็นประจำวันอาทิตย์ที่ที่เท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
พฤศจิกายนนะครับก็จะสิ้นเดือนแล้ว
ครับผม ใช่
เออปุ๊บปั๊บก็จะเข้าเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ
ใช่แล้ว
เออ
อ่าอ่ะ
เราไปเริ่มกันคู่ที่เราจะพรีวิวนะครับเป็นคู่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะหรือว่าหกโมงครึ่ง
ครับผม ครับผม ครับ
เป็นคู่ระหว่างราชมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
ครับ
พบกับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับที่มิตรผลสเตเดียม
อ่า ครับ
คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วีช่องสามสิบหกแล้วก็ เอ เอส Play นะครับ
ครับผม
คู่นี้
อ่า
ราชบุรีได้พักมาหนึ่งสัปดาห์เต็มส่วนหนองบัวเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์กับ
ครับ
บี จี แล้วก็เล่นในบ้านชนะมาด้วย
อ่า ใช่
<coughs> ฟอร์มสวยด้วยนะครับ
ถูกต้องครับนะ
ราชบุรีเนี่ยเกมนี้จะไม่มีกฤษณะนนท์ศรีสุวรรณนะครับ
ครับผม
กองกลางตัว hardcore นะติดโทษแบน
อ่า
นะครับก็แต่ก็ไม่น่ามีปัญหามากมายน่าจะมีตัว standby อยู่แล้วนะครับรองรับ
ครับผม
โค้ชเจี๊ยบ
อ่า
สมชายไม้พิไลนัดที่แล้วก็เอาชนะมาได้ สามสอง
ใช่แต่ก็เหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันใช้พลังเยอะเหมือนกัน
กับโคราชโอ้ยเล่นกันสนุกคู่นี้ดูอยู่ผมก็ดูอยู่เล่นกันมันสุดท้ายได้ลุกวูดแลนด์มง
เออ เออ อ่า
อืมนะครับ
อืม
ก็เกมนี้ก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนั่นแหละที่กำลังมีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับราชบุรีกลับมาคว้าสามแต้มได้แล้ว
ครับผม อ่า ครับ
ข้ามฟากมาดูทางด้านหนองบัวพิชยะ
ครับ
ผมว่าเกมนี้พี่วังน่าจะใช้ชุดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงเล่นแหละ
อ่า
ผลงานกำลังมากับเกมที่แล้วกับ บี จี เนี่ยก็ ไม่ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะ
ใช
แล้วผู้เล่นห่ลายๆคนก็เริ่มจับจังหวะแล้วก็เล่นด้วยกันได้ดีแล้ว
ครับ
แฮมิลตันซัวเรสเนี่ยที่ใครว่าโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเดี๋ยวนี้เริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วหลายคนก็เล่นกับเขาได้มากขึ้นแล้วด้วย
อ่า อืมหือใช่
เกมมันก็เลยดูไหลลื่นนะกับนัดที่เจอกับ บี จี ปทุมเนี่ย
อ่าใช่
ต่อบอลอะไรบอลกันเนี่ยสวยมาก
ถูก
นะแล้วก็ทีเด็ดที่ขาดก็ยังมีอยู่กับลูก set piece แล้วก็ให้มงนะ
อ่า ครับผมครับ
อ่ะคู่นี้มองว่าไง
พี่มองว่าความแรงของหนองบัวมันแค่นัดเดียวพี่มันพี่ว่าพี่ตอบโจทย์ไม่ได้แค่คุณคุณมีจังหวะที่ดีกว่าที่ชนะ
อืม
บี จี มาได้
ครับ
ส่วน ราชบุรีเนี่ยก็คือว่าเริ่มเริ่มมันเริ่มกลับมาแล้วโค้ชเจี๊ยบเริ่มทำได้มันได้เริ่มกลับมาแล้ว
อืม ครับ
พี่มองว่านัดนี้ถ้าเกิดจะมีแต้มสามแต้มพี่มองให้ราชบุรีเจ้าบ้าน
อืม
ถ้าอย่างเก่งคือหนองบัวน่าจะมาบุกยันเสมอแต่ถ้ามองฟันตรงเป๊ะๆตอนนี้คือพี่มองว่าราชบุรีชนะหนองบัว
อืม ครับ
อ่าถ้ามองนี้ตอนนี้อืมอันนี้พี่มองอย่างนี้อ่ะอ่า
อืม ผมมองถ้าเรื่องถ้าเรื่องแรงเนี่ย
ส่วนเอง
แล้วเรื่องพละกำลังเนี่ย ราชบุรีมีมีกำลังที่ได้เล่นเยอะกว่าเพราะว่าแน่นอนแหละชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดของหนองบัวตอนนี้ก็ลงเล่นกลางสัปดาห์ไปด้วย
อืม ครับ
กรำศึกหนักมานะ ก็อาจจะมีเรื่องพละกำลังเนี่ยที่เป็นรองหน่อย
อ่า
แต่ผมว่าถ้าเรื่องแท็กติกและเรื่องเอ่อวิธีการเล่นอ่ะ
อืม
ผมว่าหนองบัวดีไม่แพ้ราชบุรีมิตรผล
อ่า
นะ แล้วผมก็เชื่อว่าเกมของราชบุรีเนี่ยมันไม่ได้บุกแบบบุกหนักอ่ะ
อ่า
มันยังพอมีเวลาให้หนองบัวได้ตั้งตัวได้
อืม
ผมเชื่อว่าเกมนี้จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มนะ
อืม
หนองบัวน่าจะมีแต้มหยิบออกไปจากบ้านของราชบุรีได้ครับเกมนี้
อือหือก็จะมองต่างมุมว่าโอ้โหแม่งเริ่มมาคู่แรกแล้วก็มองต่างมุมแล้วเออพี่จะเสริมนิดหน่อยคือเห็นได้ยินข่าวว่าทางหนองบัวเนี่ยกองหน้าที่เจ็บยาวอ่ะ
ครับ อ่า ครับ
ได้ยกเลิกสัญญาแล้วนะ
ยกเลิกแล้วเหรอรีดอร์โคเฮนอะนะ
ยกเลิกยกเลิกแล้วแต่คือกับเหมือนคุยกันเรียบร้อยแล้วนะว่า
อืม อืม
เอ่อทางนักกีฬาทางเจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมที่บอกว่าโอเคเข้าใจว่าเขาเจ็บเออแล้วเขายกเลิกแล้วเห็นเห็นว่าหนองบัวว่าจะเสริมเสริมมาใหม่ก็ต้องมารอดูว่าเป็น
อืม อืม
import ใครเข้ามาแต่ไม่ใช่เตะเล่นในไทยลีกแน่ๆอันนี้อันนี้เสริมเข้ามาได้ยินข่าวมาเมื่อเมื่อวานอ่า
ครับ อ่า ก็น่าเสียดายนะสำหรับโคเฮน เป็นนักเตะที่ผลงานค่อนข้างดี
อืม
มี
ใช่
เบสิกที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวสูง
อ่า ใช่แต่เขาเข้าใจว่าคือต้องไม่ต้องมาจ่ายเงินเขาในที่เขาเจ็บอะไรขนาดนี้เขาอะแต่ทางหนองบัวที่คิดว่าก็คงรักษาเขาจนหายแหละแล้วก็
อืม ครับ อืม
ให้เขาได้มีเอ่อทีมที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยอ่านี่เขาข่าวเข้ามาสอดแทรกเข้ามาอืม
อืม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เราจะพรีวิวกันก็เป็นทางด้าน True Bangkok United นะครับ
ครับผม
จะเปิดบ้าน
นะ
True Stadium พบกับเมืองทอง United
อ่า
เวลา สิบเก้านาฬิกาคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play นะครับ
อ่าเตะดึกสุดด้วย
อ่า เป็นคู่สุดท้ายแล้วก็น่าดูด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับ
คู่นี้พี่แบนทศตวรรณศรีปานนะ
อ่า
จะมีตัวผู้เล่นให้ใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ยังตอบคำเดิมเลยว่าตัวอะไรก็ได้ที่ลงไปเล่นกับเขาอ่ะเออ
อ่า ครับ แล้วก็จะได้เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกลับมาด้วยประจำการนะครับหลังจากติดโทษแบนไปนะ
ครับผมอ่า
ก็เกมที่แล้วเนี่ยขาดเฮเบอร์ตี้นี่มันขาดใจกว่าจะชนะได้เนี่ย
ใช่ <laughs>
เออ แทบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะ
จริง
ขอนแก่นนี่
เออ
เออ ก็ดราม่ากันไป
ใช
เอ่ อ
<laughs>
ก็ตัวผู้เล่นนะครับชุดที่ดีที่สุดแน่นอนสำหรับพี่แบนเนี่ย
ครับผม อ่า
ไมเคิลฟอนเซสกาดบัญชาเกมรับเป็นตัวสุดท้ายเลยผู้รักษาประตูตัวเซฟนะครับ
อ่า ใช่
ขวาก็ทิตองโด
ครับ
ซ้ายพิรพัฒน์โนชัยยานะครับ
อ่า
ส่วนคู่คู่เซนเตอร์นี่ก็เป็นมาริโอทอมเบียจับคู่กับเอเวอร์ตันกอนซาเลส
ครับผม
นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยวิสรุตอินมูรัตก็น่าจะมานะครับแล้วก็มีทางด้านธิติพันธ์พ่วงจันทร์
อ่า ครับ
แล้วก็มีปกเกล้าอนันต์นะครับ
ครับ
ส่วน แนวหน้าเนี่ยเฮเบอร์เตฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสวันเดอร์หลุยเนี่ยพร้อมลงเล่นนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยแอนโทนีคาร์เตอร์ยืนเป็นหน้าเป้าก็เป็นไปได้นะครับ
อ่า
ตัวผู้เล่นก็จะประมาณนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มาในยุคพี่แบนแล้วเล่นดีมากทางฝั่งขวานี่ก็คือรุ่งรุ่งรัฐภูมิจันทึก
อ่า อื้อหือ
กลับมาอีกครั้ง อืม
มา มา มาดังตรงนี้ มาดังอีกรอบหนึ่งอ่า
ใช่ที่จริงผมผมผมเคยมองนะฤดูกาลสองฤดูกาลที่แล้วที่เขาหายไปเลยจากทีม
อ่า
ก็จะแบบเออตัวเนี้ยจะมีทีมไหนซื้อไปมาผมว่าของดีนะอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้รับโอกาสจากบียูเงี้ย
อ่า เออ อืม
ควรไปหาความท้าทายใหม่ไหมกับสโมสรอื่น แต่ก็ยังไม่มีเขาไม่มีชื่อเขาในการย้ายทีมนะเขาก็ยังจงรักภักดีอยู่กับทรูแบงคอกแล้วก็มาในยุคพี่แบนในฤดูกาลนี้
อ่า ครับ
ได้ลงมาพิสูจน์ความสามารถอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
อ่า ทำจนโดดเด่นแล้วกลับมาเป็นตัวจริง
สำหรับ อืมใช่แล้วมายึดตัวจริงได้อีกครั้งนะครับสำหรับ
อืม อ่า
ลุงรัฐภูมิจันทึกกับทรูแบงคอกยูไนเต็ด
ครับ อ่า
นะข้ามฟากมาดูทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดกับ
ครับผม
มาริโอยูรอฟสกี้
อ่า
เกมนี้จะได้คุมบังเหียนเองแล้ว
อ่า
เออจะได้ลงสนามมาคุมแล้วหลังจากปล่อยให้ดักโน่ห้าวมาสองสามเกม
ใช่ ห้าวห้าว
โอ้เดี๋ยวนี้ดักโน่กอดอกแล้วเออ
อ่าแล้วจะตบให้อ่ะ
มาริโอลงมากูจะตบให้มา
อ๋อ อ่า
ไม่ใช่นะ
ก็ก็เป็น buddy กลับมาแล้วคู่ buddy สองชาวต่างชาติอ่า
เออ เออ ครับ ก็เกมนี้ก็ต้องเช็คความฟิตของลูคัสโรชาเซนเตอร์ฮาฟนะหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเจ็บล้นต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วก็ร้องไห้เลย
ครับ อ่า เอออืม
ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะสามารถลงเล่นได้หรือเปล่านะครับ
อ่า อ
นะก็มาดูตัวผู้เล่นกันนะผู้รักษาประตูก็ยังเป็นพีรพงษ์เรียนนินนะครับตอนนี้ยึดยึดตัวจริงแล้ว
ืม ครับ อ่า
ฝั่งขวาเนี่ยก็น่าจะเป็นกัปตันสุพรปีนากาตาโพนะครับ
ครับ
ฝั่งซ้ายเนี่ยบุญทวีเทพวงศ์นะครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยถ้าลูคัสโรชาเล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นมาโก้บอลินี่
อ่า อ่า
จับคู่กับทางด้านชาติชายแสงดาวแล้ว
อื
อืม
ม
กองกลางก็จะนำมาโดยทางด้านวีระเทพป้อมพันธ์นะครับแล้วก็มีพิชาอุทรา
ครับ อ่า
แล้วก็วงศกรชัยกุลเทวิน
อืม
นะส่วนหน้าสามตัวเนี่ยก็มาด้วยซาดอร์มีไซเยฟ
อ่า
แล้วก็มีทางด้านวิลเลียมพ็อป
อ่า
นะอีกคนกองหน้าก็อาจจะสตาร์ทด้วยปรเมศอาจวิไล
อืม อ
นะครับแล้วก็ตัวสอดแทรกก็ยังมีพวกอดิศักดิ์ไกรสอนก็พร้อมลงเล่น
ื ม อ่า
ธีรพลเยาะเย้ยนะครับเจสซี่เคอร์แลนด์
อ่า อ่าฮะ
ปุรเชษฐ์ท่อสนิทนี่ก็กำลังดังขึ้นมาแล้ว
อืม
ได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ตัวผู้เล่นทั้งสองทีมเอามองว่ายังไงกับเกมวันนี้
โอ้โห คู่นี้ พี่มองว่าถ้าความเหนือกว่านะ เราเล่นในบ้านแบงคอกด้วย
อืม ครับ
คือยังไงข่าวก็ยังมองว่าแบงคอก
อืม
น่าจะได้สามแต้มมากกว่า
อืม
แต่ถามว่าอย่าต้องบอกอย่าประมาททั้งมาริโอแล้วดักโนเซียกา
เออ
ลูกสองคนนี้มันมีลูก
ทำไมมันจะเปลี่ยนลงไปเล่นเอง
ไม่ใช่ มันเล่นไม่ไหวแล้ว
อ้าวดูถูกมันอ่ะ
วันนั้นมาเล่นกับเรามันยังหอบเป็นหมาเลย แต่เราอะหมาหมากว่ามัน
หมา เอาหมาก็มาเยอะโอเค
อ่ะพี่มองว่า คือพี่แบนใช่พี่แบนมีผู้เล่นที่โอเคมากแล้วมี อ่านักเตะที่จะมาสับเปลี่ยนตำแหน่งได้แล้วก็พลิกพลิกจังหวะได้
ครับ อืม
แต่ส่วนมาริโอกับอ่าอ่าไอ้เจ้าดักโน่เนี่ยพี่มองว่าอาจจะมีลูกเล่น
อืม อืม
ตรงนี้เข้ามา เลยจะมองว่าพี่แบนที่จะมาเก็บ สามแต้มเนี่ยจากเมืองทองมันไม่ใช่ง่ายๆอ่าพี่เลยมองว่าคู่นี้น่าจะเสมอแต่เสมอมีสกอร์
อืม อืม
สู้กันมันแน่
อืม
เออถึงบ้านถึงจะเป็นบ้านบ้านเขาก็เถอะแต่พี่ว่าเมืองทองเก็บแต้มได้
ครับ อืม
อ่าแต่อย่าประมาทนะครับอ่าพี่แบนต้องบอกงี้
อ่า คู่นี้ผมผมมองไปที่เกมลุกของทั้งคู่
อ่า
ทู บี ทู Bangkok United เนี่ย
ครับ
บี ยู เนี่ย ผมว่าเกมลุกค่อนข้างหลากหลายมากกว่า
อ่า
แล้วก็เข้าทำได้เร็วกว่า
อ่า
ส่วนเมืองทองบอลมาริโอเนี่ยจะเป็นการเซตบอลแล้วเข้าทำที่เนิบๆหาจังหวะที่มันชัวร์แล้วค่อยเล่นงานอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง
อ่า
ผมว่าบอลมันจะไปเข้าทาง ทู ทู Bangkok ซะมากกว่ากับเกมวันนี้ไง
อืม
ผมเลยมองว่าเกมวันเนี้ย
อืม
ทู Bangkok จะเก็บสามแต้มได้
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าการได้เฮเบอร์ตี้กลับมาเล่นคู่กับวันเดอร์หลุยกับปกเกล้าเนี่ย
อ่า
ผมว่าอันตรายสำหรับทีมเยือน
อ
นะครับ
ื
แล้วผมก็เชื่อว่า
ม
ทู Bangkok จะเก็บชัยได้ในเกมนี้นะครับ
โอ้แล้ววันนี้กับวันเสาร์นี่คุณกับผมมองแตกต่างกันเยอะเลยนะ
อืม ต่างต่าง มองเหมือนกันไม่ได้ เดี๋ยวตายทั้งคู่เออเอาไปดูคู่อีกสองคู่ที่เหลือนะครับ
<laughs> เดี๋ยวตายทั้งคู่ อ่ะ ครับผม
เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
จะเปิดบ้านพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะ
อ่า
เตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาสนามสมโภชเจ็ดร้อย ปี ถ่ายทอดสดทาง
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ เอส พี คู่นี้สั้นๆนะ
อ่า ครับ
ผมให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดว่ะ
เอ๊ะทำไมคู่นี้
อืม <laughs>
คู่นี้เราก็มองไม่เหมือนกันเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืมเออ
พี่มองว่าเชียงรายเพราะว่าเชียงรายน่าก็อย่างที่เคยบอกแล้วว่าเชียงรายมีความพร้อมเล่นนอกบ้านดีกว่าในบ้านเยอะพี่มองเชียงรายอ่ะ
เออ เออ อ่า ไอ้คู่หนึ่งพีทีประจวบนะครับเอฟ
ครับผม
ซี ที่ได้โค้ชละอิสระศรีทโลมาแล้ว
อ่า
เกมนี้จะเป็นเกมแรกนะครับ จะเปิดสามอ่าวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร
อ่า
เอฟ ซี นะครับ
อ่า
เตะเวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดททบห้า แล้วก็ เอเอส
ครับ
พี
อ่า
สั้นๆคู่นี้ผมให้ประจวบ ผมซื้อโค้ชใหม่
เฮ้ยคู่นี้เป็นคู่เดียวที่คุณมองเดียวกับผมมากเลย
<laughs>
ผมก็ให้ประจวบเพราะว่า
ครับ
ประเด็นสำคัญที่ที่ที่พอรู้มาว่าการเปลี่ยนโค้ชครั้งนี้ทำให้นักเตะ
อืม
มีกำลังใจมากขึ้น
อืม
ผมรู้มาประมาณนี้ว่านักเตะ พร้อมจะสู้เต็มที่เพราะเหมือนว่าอึดอัดอะไรสักอย่างอ่าแต่ผมพูดไม่ได้
อืม ครับ อ่า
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 อะไรประมาณนั้นผมว่าผมพอรู้มานิดๆหน่อยๆว่า
ก็เลยมองเหมือนกันซะ อ่า
อ่าก็มองเหมือนกันมองประจวบนะ
ครับ
เรา
อ่า
ให้กันแน่น
เออ
ต่อขอขอบคุณก่อนขอขอบคุณ เอ เอส Pay นะครับที่
ครับ
เอื้อเฟื้อเรื่องภาพให้เรานะโอ้โหถ้าไม่ได้
ฮะ
เอ เอส Pay เนี่ยเราไม่รู้จะเอาภาพอะไรมาจากไหนกันเลย
ครับโดนฟ้องเนี่ยครับ
อ่า
ทำไมไม่ขอบคุณ
<laughs> <laughs> คุณนี่นะคุณม่อน
เออเอาแล้วก็ขอบคุณด้วยสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับน้องเช้งนาวนะน้ำอกไก่ปั่นเพื่อสุขภาพนะ
ครับ ครับ
เสริมสร้างร่างกายมีทั้งรส original รสช็อกโกแลตแล้วก็รสสตรอเบอรี่
อ่า
น้ำดื่ม เอส เค Water ครับดื่มแล้วชื่นจิบจิบแล้วชื่นใจ
ครับ
นะครับแล้วก็มีฉันชงนะครับน้ำสมุนไพรนะครับเพื่อสุขภาพมีทั้งกระเจี๊ยบกระชายน้ำผึ้งมะนาวเก๊กฮวย
ครับ ครับผม
นะออเดอร์สั่งมาได้นะครับ
ใช่ดื่มง่ายอร่อยด้วยเอ
อ่าครับ
อครับครับพีพีสุกี้นะครับอ่าเป็นพีพีอ่าเป็นอาหารสุกี้นะครับที่สั่ง
ฮะ
ออเดอร์ได้เลยครับมาไปโทรสั่งเลยครับแถวสุทธิสารห้วยขวางส่งแบบเร็วปี๊ดเลยแค่คุณโทรสั่งเขาอะไรเงี้ยถ้าบอกนำมาจากรายการ
ครับ
Up to Go แถมน้ำอัดลมอีกหนึ่งขวดด้วยครับมาแล้วก็เดอนาคาเฟ่ครับร้านอาหารที่พิจิตรนะครับก็มีอาหารหลากหลายนะครับทั้งไทย
อืม
อ่าอีสาน
อืม
แล้วก็เหนือด้วยถ้าจำไม่ผิดอ่าก็หลากหลายนะครับหลากหลาย
ครับ ลากเหรอ
หลากหลายนะครับอ่าก็อยากให้แวะเวียนไปชิมครับช่วงนี้ใครไปเที่ยวเหนือก็แบบแวะด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าใครไม่อยากเจอความหนาวมาความร้อนอบอบหน่อยก็เกาะเต่าครับเอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทครับ
อืม
เป็นรีสอร์ทที่อยู่บนเกาะเต่านะครับก็อยากให้ไปพักผ่อนนะครับกันเยอะ
ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าใต้นี่ก็อาจจะมีฝนตกลงมานะแต่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะถ้าใครไปเที่ยว
ๆใช่ ใช่
ทะเลแล้วก็มีบรรยากาศฝนตกเนี่ยโอ้โหผมชอบนะผมเคยเจอมา
ใช่ อืมมันก็จะ เออมันก็จะแบบว่าแฉะแฉะหน่อยสบายๆหน่อยอีก feel นึงอ่า
อีก feel หนึ่งอีก feel หนึ่งอืมครับ
โอเควันนี้เราสองคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะก็อยากให้
ก็กดไลค์กดหัวใจกดคอมเมนต์มาด้วยนะที่เพจเราแชร์
ใช่ครับนะ
ให้กำลังใจด้วยนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram
ถูกต้องครับนะ
นะครับนะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ